เราทหารราชวัลลภรักษาองค์ พระมหากษัตริย์สูงส่งล้วนแต่องอาจแข็งแรง เราทุกคนบูชากล้าหาญพิ ใครเทิดเกียรติชาติไว้ทุกข์ แข็งใจดุจเหล็กเพชรแข็งแกร่ง มิกลัวใคร เราเป็นกองทหาร ประวัติการก่อเกิด กำเนิดกองทัพบกชาติไทย เราทุกคนภูมิใจได้รับไว้วางพระราชหฤทัยพิทักษ์สมเด็จเจ้าไทย ตลอดในพระวงศ์จักรี เราทหารราชวัลลภรักษาองค์ จะถวายสัตย์ซื่อตรงองค์ราชาราชินี ถ้าแม้มีภัยผ่านอวดหาญพิ เกรงดูหมิ่นข่มเหงยำ ที่เราจะถวายชีวี มิหวาดหวั่น จะลุยเลือดสู้ตาย จะเอากายป้องกัน เป็นเกราะทองรบประจันศัตรู ความฝีมือปรากฏ เกียรติยศคุ้มเมืองกล้าเตรียมกองทัพบกไทย ไว้นามเชิดชู ราชวัลลภคู่ปฐพี